สวัสดี นะ นะครับ ก็วันนี้พบกับต่ายปลาจิ๋วนะครับ ก็ วันนี้ก็ครบเจ็ดวันนะครับ ของการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับเจ็ดวันนะครับ ก็นี่ตอนเย็นนะครับ เวลาห้าโมงก็ ยังไม่ได้เขย่าขวดนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะถ่ายให้ดูก่อนว่ามัน เปลี่ยนสภาพเป็นสีไหนมั่งแล้วนะครับ โอเคครับนะ นี่ครับนะครับ นี่ก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ไข่ขาวไข่แดงสองใบ ผงชูรสสองช้อนโต๊ะนะครับ เป็นสูตรหนึ่งของเราก็เป็นน้ำ น้ำดื่มนะครับ ที่เราเอา มาซื้อมาจากร้านนะครับ ก็นี่ก็เป็นสูตรหนึ่งเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำประปาครับ อันนี้เป็นน้ำบ่อครับ ดูนะครับ นี่ครบเจ็ดวันแล้วยังไม่มีการเปลี่ยนสีเลยนะครับ แสดงว่าน้ำ สูตรนี้ก็น่าจะเป็นช้านะครับนะ อันนี้น้ำ น้ำบ่อก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับนะนะ ก็มาดูสูตรสองนะครับ เอาเฉพาะไข่แดงนะครับสามใบนะครับ ก็ผงชูรส สองช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลแล้วนะครับ ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับที่เรา ซื้อมานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำประปานะครับ สูตรสองเหมือนกันครับ ก็จะเป็นตะกอนนะครับ ผมยังไม่ได้เขย่านะครับ ก็เหมือนจะไม่เป็นสีนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะนะ อันนี้จะเป็นน้ำบ่อครับ ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันครับ ดูครับ น่าจะมีตะกอนนะครับของเอ่อ พวกสลายนะครับ มันติดมานะครับ มันก็เลยเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ มันเลยเป็นสีเขียวนะครับนะนะ ก็นี่ก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับแต่เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่แม่ให้มานะครับ ขอแบ่งแม่มานะครับ ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับ ก็เป็นสีแล้วนะครับ นี่น้ำประปาก็เป็นสีครับ สูตรหนึ่ง ก็มาดูสูตรสองก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เติมหัวเชื้อเหมือนกัน มีหัวเชื้อครับ นี่น้ำประปา อันนี้น้ำ เอ่อน้ำบ่อครับ แต่เติมหัวเชื้อเข้าไปเป็นสีแดงนะครับ ไม่เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ขวดนี้น่าจะไม่มีตะไคร่น้ำครับ มันถึงเป็นสีแดง นี่อันนี้มีตะไคร่น้ำอยู่นะครับ ก็เลยเป็นสีเขียวดูครับ มีตะไคร่น้ำอยู่ข้างในนะครับนั่นนะ อันนี้ก็ เป็นไข่ขาว เอ่อเอาสองสูตรรวมกันนะครับ มันเหลือนะครับ ก็จะเป็นน้ำดื่ม นี่น้ำประปา ก็นี่ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน นี่น้ำประปาหมดเลยครับ นี่น้ำประปาครับ สองสูตรรวมกันครับ มันเหลือก็เลย เอาน้ำประปามาทำนะครับ ก็ เอ่อหนึ่งช้อนนะครับ ใส่ลงไป ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ นี่น้ำประปาเหมือนกันนะครับ ดูครับหนักไอ้นี่เป็นน้ำบ่อครับ แต่สองสูตรรวมกันนะครับ ใส่ไปช้อนหนึ่งดู เป็นสีเขียวนะครับนะฮะ น่าจะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ ผมว่า มันไม่น่าใช่จุลินทรีย์แล้วครับ ดูนะครับตะกอนก็ยังเป็นอยู่ แต่นี่เป็นน้ำดื่มนะครับ สองสูตรรวมกันก็จะเป็น ออกแดงหน่อยๆ ผมจะเขย่า นะครับก็จะเป็นสีจะออกเริ่มจะแดงนะครับ ดีครับนะนะ ลองเขย่าดูครับ ก็ยังเป็นขาวนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ สำหรับสูตรหนึ่งนะครับ ไข่ขาวไข่แดงนะครับ สองใบผงชูรสสองช้อนนะครับ นี่ก็เป็นสีเขียวครับ เขย่าไปแล้วเป็นสีเขียวเลยครับนะนะ นี่ครับ สีเขียวเลยนะครับนี่ น้ำบ่อนะครับ โอเคครับนะนะ พอจะดูมันก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ แต่อันที่ใส่หัวเชื้อ น่าจะเป็นสีแดง นะครับ มันแดงไม่จัดนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นหัวเชื้อที่ผมเอามาด้วยมันก็ไม่แดงนะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลก็เลยจะแดงแบบ ออกเป็นสีน้ำตาลเหมือนหัวเชื้อที่เราใส่ไปนะครับ โอเคครับนะนะเดี๋ยวก็ ดูอีกว่าขวดไหนจะใช้ได้นะครับ เราก็จะเอา ขวดนั้นไปขยายเพิ่มนะครับนะนะ โอเคครับนะนะก็ฝากติดตามช่องต่ายปลาจิ๋วด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคลิปทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะนะ ก็นี่ครบเจ็ดวันแล้วก็มาอัปเดตให้นานาดูนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ เวลาผมอัปเดตเจอ คลิปจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนานาครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า มันจะแดงหรือมันจะเป็นยังไงครับ ขวดไหนที่จะใช้ได้เราจะไปขยายต่อนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับนะนะ สวัสดีครับ